สวัสดีค่ะ พบกันค่ะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ คลิปนี้เจอกันเป็นคลิปที่ 28 แล้วนะคะ คลิปนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดค่ะ หน้าที่ 115 และหน้าที่ 116 มีด้วยกัน 2 หน้าใช่ไหมคะ พอเฉลยเสร็จปุ๊บนะคะ คุณครูก็จะสอนต่อค่ะ ในหนังสือเรียนหน้าที่ 140 และหน้าที่ 141 นะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ เดือนมกราคม ต้นไม้ที่หยกปลูกไว้สูง 120 เซนติเมตร เดือนสิงหาคมวัดความสูงได้ 168 เซนติเมตร ต้นไม้นี้สูงเพิ่มขึ้นจากเดือนมกราคมกี่เปอร์เซ็นต์ แสดงว่าสูงขึ้นใช่ไหมคะ สูงขึ้นเราก็ต้องมาหาส่วนต่างนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราจะต้องหาส่วนต่างของความสูงระหว่างเดือนมกราแล้วก็เดือนสิงหานะคะ ดูค่ะ เดือนมกราคมต้นไม้สูง 120 เซนติเมตร เดือนสิงหาสูงเท่าไหร่คะ 168 เซนติเมตร แสดงว่ามันสูงขึ้น แสดงว่าต้นไม้สูงเพิ่มขึ้นค่ะ ถ้าเราจะหาส่วนต่างเราจะต้องลบกัน ในวิธีลบเราจะต้องเอาจำนวนที่มากเป็นตัวตั้ง แล้วก็จำนวนที่น้อยเป็นตัวลบ ตัวตั้งก็ต้องเป็น 168 ลบออก 120 เท่ากับ 48 เซนติเมตร แสดงว่าสูงเพิ่มขึ้น 48 เซนติเมตรนะคะ ต่อค่ะ เดือนมกราคมต้นไม้สูง 120 เซนติเมตร เดือนสิงหาคมสูงเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ สูงเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ 48 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ถ้าเดือนมกราคมต้นไม้สูง 1 เซนติเมตรนะคะ เดือนสิงหาสูงเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ เศษ 48 ส่วนด้วย 120 หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอาส่วนต่างที่เราหาได้ค่ะมาเป็นตัวเศษ แล้วก็ตัวส่วนก็คือของเดือนอะไรคะ ต้องดูสิ่งที่โจทย์ถามนี่ไง โจทย์ถามว่าของเดือนมกราใช่ไหม เดือนมกราก็คือ 120 ส่วนจะต้องเป็น 120 ต่อค่ะ ถ้าเดือนมกราคมต้นไม้สูง 100 เซนติเมตรนะคะ เดือนสิงหาคมสูงขึ้นอีกเท่าไหร่ก็ต้องเอา 100 คูณเข้า เอา 100 คูณกับเศษ 48 ส่วนด้วย 120 นะคะ ตรงนี้คุณครูตัดศูนย์เลย ตัวเศษก็จะเป็น 10 คูณกับ 48 เป็น 480 ส่วนเป็น 12 นะคะ เอา 480 ตั้งหารกับ 12 12 อะไรถึงจะได้ 48 คะ 12 4 มีเลข 0 ใช่ไหม ก็ต้องเติมเข้า เท่าไหร่คะ 40 เซนติเมตรนั่นเอง เรามาดูค่ะ ดังนั้นนะคะ ต้นไม้นี้สูงเพิ่มขึ้นจากเดือนมกราคม 40% ค่ะ ตอบนะคะ เพิ่มขึ้นจากเดือนมกราคม 40% นั่นเองค่ะ เราไปดูข้อที่ 2 ต่อนะคะ สัปดาห์ที่แล้วมีผู้เข้าชมพิพิธภัณฑ์ 3,200 คน สัปดาห์นี้มีผู้เข้าชม 2,400 คน สัปดาห์นี้มีผู้เข้าชมน้อยกว่าสัปดาห์ที่แล้วร้อยละเท่าใดใช่ไหมคะ ต้องทำไงคะ อันดับแรกเราจะต้องหาส่วนต่าง ระหว่างสัปดาห์ไหนมากกว่ากัน สัปดาห์ที่แล้วต้องมากกว่าสัปดาห์นี้นะ ในการหาส่วนต่างเราก็ต้องเอามาลบกันค่ะ วิธีทำนะ สัปดาห์ที่แล้วมีผู้เข้าชม 3,200 คน สัปดาห์นี้มีผู้เข้าชม 2,400 คน แสดงว่าสัปดาห์นี้มีผู้เข้าชมลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ ก็เอา 3,200 ตั้งลบออก 2,400 เท่ากับ 800 คน ส่วนต่างอยู่ที่ 800 คนนะคะ ระหว่าง 2 สัปดาห์นี้ เรามาดูต่อเลยค่ะ สัปดาห์ที่แล้วมีผู้เข้าชมเท่าไหร่คะ 1 คน สัปดาห์นี้ลดลงเท่าไหร่คะ ลดลงก็ต้องเอาอะไรคะ ส่วนต่างที่เราหาได้ก็คือเศษ 800 ส่วนก็คือ 3,200 ทำไมต้องว่า 3,200 ย้อนไปดูสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ สิ่งที่โจทย์ถาม สัปดาห์นี้มีผู้เข้าชมลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วเท่าใด เขาต้องการถามว่า สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มันเยอะใช่ไหม แล้วมันคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ล่ะ เราก็ต้องเอามาเป็นตัวส่วนนะคะของสัปดาห์ที่แล้วก็คือ 3,200 ต่อค่ะ สัปดาห์ที่แล้วมีผู้เข้าชม 100 คน สัปดาห์นี้ลดลงก็ต้องเอา 100 มาคูณเข้า ทำไมต้องเป็น 100 อ่ะ เพราะว่าร้อยละใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็น 100 เหมือนเดิม ก็เอา 100 คูณกับเศษ 800 ส่วนด้วย 3,200 คุณครูจะตัดก่อนนะคะ ก็จะได้ตัวเศษเป็น 1 คูณกับ 800 ก็ได้ 800 ส่วนเป็น 32 นะคะ ดูค่ะ 32 แล้วก็ 800 เอา 800 ตั้งหารกับ 32 เท่ากับ 25 คน โอเค ดังนั้นค่ะ สัปดาห์นี้ผู้เข้าชมลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วร้อยละ 25 นะคะ ตอบค่ะ ลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วร้อยละ 25 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ โจทย์มีอยู่ว่าวันนี้ร้านค้าขายเครื่องดื่มได้ 340 แก้ว เป็นกาแฟ 150 แก้ว ชา 70 แก้ว ที่เหลือเป็นน้ำผลไม้นะคะ ร้านค้าขายกาแฟคิดเป็นร้อยละเท่าใดของน้ำผลไม้ อันดับแรกเราจะต้องมาหาน้ำผลไม้ใช่ไหมว่ามันมีกี่แก้ว มาดูค่ะ ร้านค้านะคะขายเครื่องดื่มได้340แก้วเป็นกาแฟ150แล้วก็ชา70แก้วใช่ไหมคะ แสดงว่าร้านค้าขายน้ำผลไม้ได้ทั้งหมดก็คือ350โอเคตรงนี้ค่ะเอามาบวกกัน150บวกกับ70เป็นเท่าไหร่คะ เป็น220แก้วใช่ไหมคะเอา220ตัวนี้มาลบออกกับ340เท่ากับ120แก้วนี้ก็คือจำนวนน้ำผลไม้120แก้วนะคะ ต่อไปค่ะ ร้านค้าขายน้ำผลไม้120แก้วขายกาแฟได้150แก้วทำไมต้องเอากาแฟมาคะคุณครูไปดูสิ่งที่โจทย์ถามค่ะเขาถามว่าขายกาแฟคิดเป็นร้อยละเท่าใดของน้ำผลไม้ใช่ไหมคะ ก็ต้องมีแค่กาแฟกับน้ำผลไม้ค่ะ ต่อค่ะถ้าร้านค้าขายน้ำผลไม้ได้1แก้วขายกาแฟได้เศษ150ส่วนกับ120นะคะ เพราะว่ากาแฟ150น้ำผลไม้120เนาะ หน่วยเป็นแก้วต่อค่ะถ้าร้านค้าขายน้ำผลไม้ได้100แก้วขายกาแฟได้เท่าไหร่ ก็ต้องเอา100ไปคูณเข้านะคะ100คูณกับเศษ150ส่วนกับ120เท่ากับค่ะ ตัดกันก่อน ก็จะได้ เท่าไหร่คะก็จะได้10คูณกับ150เป็น 1,500 ส่วน12เอา 1,500 ตั้งหารกับ12เป็นเท่าไหร่เป็น125แก้ว ต่อค่ะดังนั้นร้านค้าขายกาแฟคิดเป็นร้อยละ125ของน้ำผลไม้ตอบนะคะร้อยละ125ของน้ำผลไม้ค่ะ สังเกตไหมคะ สังเกตไหมคะเด็กๆนี่ ดูสิ่งที่โจทย์ถามนะคะสังเกตว่าถ้าเป็น จำนวนของน้ำผลไม้ตรงนี้มันจะต้องมาเป็นตัวส่วนใช่ไหมคะ ถ้าเป็นกาแฟก็ต้องเป็นตัวอะไรคะตัวเศษนั่นเองค่ะประมาณนี้เนาะก็จะ สังเกตเอานะต่อไปข้อที่4ข้อสุดท้ายของเรา เมื่อวานขุนเดินได้ 7,509 วันนี้เดินได้มากกว่าเมื่อวาน 1,125 ก้าว จำนวนก้าวที่ขุนเดินได้คิดเป็นร้อยละเท่าใดของจำนวนที่ขุนได้เมื่อวาน ดูสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ ส่วนจะต้องเป็นอะไรคะ ส่วนก็คือเมื่อวานใช่ไหมคะส่วนจะต้องเป็น 7,500 ตัวเศษเป็นเท่าไหร่คะ ตัวเศษก็ต้องเป็นที่เราต้องมาบวกกันค่ะ ก็คือ เอามารวมกัน เพราะว่าเขาบอกว่า เมื่อวานเดินได้ 7,500 วันนี้เดินได้มากกว่าเมื่อวาน เราจะต้องเอามารวมกันเพื่อที่จะหาตัวเศษค่ะ แล้วค่อยเอา 100 ไปคูณเข้า เมื่อวานคุณเดินได้ 7,509 วันนี้เดินได้มากกว่าเมื่อวาน 1,125 ก้าวแสดงว่าวันนี้เดินได้เท่าไหร่ อันนี้แหละคือสิ่งที่เราจะต้องเอาไปเป็นตัวเศษ เอา 7,500 บวกกับ 1,125 เท่ากับ 8,625 ก้าวนะคะ อันนี้ก็คือก้าวของวันนี้ ต่อค่ะ เมื่อวานขุนเดินได้ 7,509 นะคะ วันนี้เดินได้ 8,625 ก้าวค่ะ ถ้าเมื่อวานขุนเดินได้ 1 ก้าว วันนี้เดินได้เท่าไหร่ก็ต้องเอาอะไรคะ เอาที่เราบวกกันมาเป็นตัวเศษ ส่วนเป็นอะไรที่คุณครูบอก เป็นเมื่อวานนั่นเอง ถ้าเมื่อวานขุนเดินได้ 109 ต้องเอาอะไรคะ เอา 100 มาคูณเข้าค่ะ เอา 100 คูณกับเศษ 8,625 ส่วนก็คือ 7,500 ตัดเลยค่ะ ตัด 0 นะคะ 0 0 0 0 ตัด 0 ก็จะได้อะไรคะ เศษ 8,625 ส่วนด้วย 75 เท่ากับเอา 8,625 ตั้งหารกับ 75 เท่ากับ 115 ได้ 115 ก้าวนะคะ ดังนั้นค่ะจำนวนก้าวที่ขุนเดินได้ ในวันนี้คิดเป็นร้อยละ 115 ของจำนวนก้าวที่ขุนเดินได้เมื่อวานค่ะ ตอบนะคะ ร้อยละ 115 ของจำนวนก้าวที่ขุนเดินได้เมื่อวานค่ะ คุณครูเฉลยการบ้านคลิปที่แล้วไปใช่ไหมคะ ต่อมาเราจะมาเรียนต่อกันนะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 140 นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าตา คุณครูขอเลื่อนผ่านนะคะ ไปที่หน้า 141 ค่ะ เพื่อที่จะให้เรามีตัวอย่างในการทำค่ะ เรามาดูนะคะหน้าที่ 141 คุณครูจะพาเราวิเคราะห์โจทย์ไปทั้งหมด 4 ข้อ แล้วก็มีตัวอย่างอีก 1 ข้อค่ะ คุณครูทำไว้ให้ดูก็คือข้อที่ 3 นะคะ แต่จะพาวิเคราะห์โจทย์ไปทุกข้อเลย ยังอยู่ในเรื่อง โจทย์ปัญหาเหมือนเดิม เรามาดูค่ะ วิเคราะห์โจทย์นะคะ ข้อที่ 1 ร้านค้าลงทุนซื้อเสื้อตัวหนึ่งราคา 720 บาท ขายไป 972 บาท ร้านค้าขายเสื้อตัวนี้ได้กำไรร้อยละเท่าใด มีร้อยละก็ต้องมี 100 เข้ามาคูณด้วย อันดับแรกเราจะต้องหากำไรก่อน 972 ตั้งลบออก 720 เท่ากับเท่าไหร่คะ 252 บาท อันนี้ก็คือกำไรของเสื้อตัวนี้ ต่อไปค่ะ เราจะต้องไปคูณเข้ากับ 100 ทุนเท่าไหร่นะ ทุน 720 ขายได้เท่าไหร่นะคะกำไร 252 252 จะต้องเป็นตัวเศษนะคะ เขียนไว้รอเลย ตัวส่วนอะไร ก็ต้องเป็นราคาทุนก็คือซื้อมานั่นแหละ 720 คูณเข้ากับอะไรคะ เปอร์เซ็นต์ 100 อันนี้ก็คือรูปแบบของการคำนวณของเรานะคะ ในข้อที่ 1 ก็จะประมาณนี้นะ ข้อที่ 2 ออมสินขายหมวกให้ขุน 900 บาท ถ้าออมสินซื้อหมวกใบนี้มาในราคา 1,200 บาท ออมสินขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ ขาดทุนแน่ๆ ซื้อมาตั้ง 1,200 ขายให้เขาแค่ 900 ต้องมีอะไรคะ ต้องมี 100 คูณเข้าด้วยเพราะว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ เรามาดูวิธีการคำนวณค่ะ อันดับแรกเรามาคำนวณว่าเราขาดทุนเท่าไหร่ดีกว่า เอา 1,200 ตั้ง ลบออก 900 มาดูค่ะว่าขาดทุนเท่าไหร่ ขาดทุนเท่าไหร่คะ ขาดทุน 300 พอเราได้ขาดทุนเสร็จปุ๊บ ขาดทุนตรงนี้ก็ต้องเป็นตัวเศษ ส่วนจะต้องเป็นอะไรคะ ส่วนจะต้องเป็นเงินที่เราซื้อมา 1,200 ใช่ไหมคะ เราซื้อมาตั้ง 1,200 เปอร์เซ็นต์ก็เป็น 100 ก็ต้องคูณเข้ากับ 100 ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเขียนใหม่มันไม่ชัดเนาะ 100 คูณกับ 300 ส่วนด้วย 1,200 ก็จะประมาณนี้นะ ตัดศูนย์กันง่ายมากเลยข้อนี้คำนวณง่ายๆ อันนี้ก็คือรูปแบบของการคำนวณนะคะ ข้อ 3 คุณครูขอข้ามเพราะว่ามันเป็นตัวอย่างของคุณครู ไปดูข้อที่ 4 กันต่อเลย ร้านค้าติดราคากระเป๋าไว้ 4,500 บาท แต่ขายให้ลูกค้า 3,960 บาท ร้านค้าลดราคาร้อยละเท่าใดนะคะ เรามาดูค่ะว่าลดราคาให้ลูกค้าเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ลบกันเลยค่ะ เอา 4,500 ตั้ง ลบออก 3,960 บาท อยู่ที่เท่าไหร่คะ อยู่ที่ 540 บาท ลดให้ลูกค้า 540 บาทนะคะ 540 ตรงนี้จะต้องเป็นตัวเศษ ตัวส่วนจะต้องเป็นอะไรคะ ตัวส่วนจะต้องเป็น 4,500 ค่ะ เพราะว่าเราติดราคาไว้ 4,500 ใช่ไหมคะ เราก็ต้องดูสิ่งที่โจทย์ถามด้วยเนาะ ร้อยละเป็นเท่าไหร่คะ ร้อยละก็คือ 100 ก็นี่ไงรูปแบบของการคำนวณของเรา ก็เป็น 100 คูณกับเศษ 540 ส่วนด้วย 4,500 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 3 ค่ะ แบบวิธีทำนะคะ เรามาดูเลยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ โจทย์มีอยู่ว่ายังไง ข้อที่ 3 ร้านค้าติดราคานาฬิกาไว้ 8,900 บาท แต่ขายให้ลูกค้า 6,230 บาท ร้านค้าลดราคาให้กี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ ลดราคานาฬิกาเนี่ยให้ลูกค้ากี่เปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องมาคำนวณเป็นเงินก่อนว่าเราลดให้ลูกค้ากี่บาท เอา 8,900 ตั้งลบออกราคาที่ลด 6,230 บาท ลดไปอยู่ที่เท่าไหร่คะ ลดให้ลูกค้าหลุดอยู่ที่ 2,670 บาทนะคะ อันนี้ก็คือส่วนลดให้ลูกค้า ต่อไป ร้านค้าลดราคานาฬิกา 8,900 บาท ลดราคา 2,670 บาท ตรงนี้ต้องเป็นตัวอะไรคะ ตัวเศษต่อนะคะ ถ้าร้านค้าลดราคานาฬิกา 1 บาท ลดราคาเท่าไหร่คะ ตัวเศษเป็นอะไรคะ ส่วนต่าง 2,670 ส่วนจะต้องเป็นจำนวนอะไรคะ จำนวนเงินทั้งหมด ก็คือ 8,900 บาทนั่นเอง ต่อค่ะ ถ้าร้านค้าลดราคานาฬิกา 100 บาท ลดราคาเอา 100 คูณเข้าค่ะ ตัด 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 ก็จะได้เท่าไหร่คะ ตัวเศษก็จะเป็น 2,670 ตัวส่วนก็จะเป็น 89 เอา 89 ค่ะ ไปหารนะคะ ให้เรียบร้อยก็จะได้อยู่ที่ 30 ค่ะ ก็ 30 บาทใช่ไหมคะ ดูค่ะ ดังนั้นร้านค้าลดราคานาฬิกา 30% ก็ต้องตอบ 30% เป็นเลขไทยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มาดูการบ้านนะคะ การบ้านค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 117 และหน้าที่ 118 มีด้วยกัน 2 หน้าเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือคลิปหน้าคุณครูก็จะมาเฉลย แล้วก็สอนต่ออีกนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ